สวัสดีครับ สาธิตการใช้งาน โปรแกรมนับกระสอบข้าวนะครับ สยามอินิก้า Auto Motion Rice Counter นะครับ เข้าโปรแกรม ดังรูปนะครับ ครับอันนี้คือหน้าจอโปรแกรมนะครับ หน้าจอโปรแกรมจะแบ่งเป็นแท็บทั้งหมด 4 แท็บนะครับ แท็บแรกคือ Rice Counter Auto นะครับ ก็คือการนับข้าว อัตโนมัตินะครับ โดย จำนวนกระสอบข้าวที่นับได้นะครับ จะส่งมาจากตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อันนี้จะเป็นการดูประวัติการนับข้าวย้อนหลังนะครับ อันนี้จะเป็นแท็บในส่วนของ การ บันทึกข้าวแบบ manual นะครับ บางทีแล้ว คอมพิวเตอร์อาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะนับคู่ขนานกันระหว่างเครื่องอัตโนมัติ แล้วก็ใช้คนนับนะครับ ก็สามารถจะเอามากรอกตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นการกรอก ย้อนหลังหรือปัจจุบันนะครับ ได้ ส่วนแท็บนี้ก็คือเป็นการ เรียกดูประวัติของ จำนวนข้าวที่นับได้นะครับ แบบเมนวลนะครับ ที่กรอกจากหน้าจอนี้นะครับ ครับ แท็บแรกนะครับ ก็คือ ตัว เครื่องที่ใช้ในการนับก็จะมีทั้งหมด 4 เครื่องนะครับ ทีนี้ ในแต่ละเครื่องเนี่ย จะส่งข้อมูลกลับมาให้ตัวโปรแกรมนี้ โดยโปรแกรมนี้จะต้องส่งคำสั่งไปร้องขอจากเครื่องมาก่อนนะครับ โดยเครื่องที่ 1 จะทำงาน ทุก ชั่วโมง แล้วก็ทุกๆนาทีที่ลงท้ายด้วย 1 นะครับ เช่น นาทีที่ 1 นะครับ นาทีที่ 11 นาทีที่ 21 นะครับ ของทุกๆชั่วโมง ก็เวลาก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับ แถบด้านล่างของตัวโปรแกรม ซึ่ง เวลาตรงนี้จะอ้างอิงจาก เวลาของระบบ ของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นๆนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้จะต้องเปิดไว้ตลอดเวลา นะครับ หรือเปิดเฉพาะช่วงที่ใช้งานก็ได้ครับ โดยหากการร้องขอ จำนวนข้าวที่นับได้แบบอัตโนมัตินะครับ ร้องขอไปแล้วแล้วไม่มีการตอบกลับมาจากตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ ค่าที่ส่งกลับมาก็จะเป็นขีด4ขีดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่งผ่านนาทีที่ 1 ไป ต่อมาอันนี้เป็นนาทีที่ 2 แล้ว ก็จะเป็นของเครื่องนับเครื่องที่ 2 นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์ไว้ เดี๋ยวสักพัก 0 0 ก็จะกลายเป็นขีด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 นะครับ เพราะว่าร้องขอไปแล้วเราไม่ได้รับกลับมานะครับ ก็จะแสดงว่าไม่ได้รับข้อมูลอะไรกลับมา ซึ่งหากโปรแกรมเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัว controller แล้วเนี่ย แต่ว่าไม่มีการนับ ได้เลย นะครับ มันก็จะส่งค่าเป็น0กลับมา จะไม่ใช่ขีดขีดขีด อันนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยอุปกรณ์น่าจะมีปัญหาหรือเปล่า นะครับ ต้อง แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจเช็คนะครับ อันนี้ก็ เป็นขีดขีดไปละ ก็คืออยู่ในช่วงที่ นาทีลงท้ายด้วย 2 ต่อไปก็จะเป็นเครื่องที่ 3 กับเครื่องที่ 4 ก็จะเป็นนาทีที่ลงท้ายด้วย 4 นะครับ ด้วย 3 แล้วก็ 4 นะครับ มันก็จะเริ่มทำงาน นะครับ จะสังเกตว่าตัวโปรแกรมเนี่ย มันจะวนลูปทุกๆ 10 นาที ก็คือนาทีที่ 1 นาทีที่ 11 นาทีที่ 21 ไปเรื่อยๆจนหมดชั่วโมง แล้วก็เริ่มชั่วโมงใหม่ก็จะมาลงท้ายด้วยนาทีที่ 1 ใหม่ นะครับก็วนลูปไปอย่างนี้ ก็จะเก็บค่าจำนวนข้าวที่นับมาได้ทุกๆ 10 นาที 10 นาที 10 นาทีนะครับ หน้านี้นะครับมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่ม ปุ่มโปรแกรม ปุ่ม setting โปรแกรม setting แล้วก็ปุ่ม close นะครับ ปุ่ม close ก็คือปิดโปรแกรมก็คือโปรแกรมนี้ก็คือจะถูกปิดไปเลย นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมมันจะปิดไปเลยลองเปิดขึ้นมาใหม่ เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูปุ่มหนึ่งนะครับ โปรแกรม setting นะครับ เข้าไป ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของ เป็นการเซตค่าการเชื่อมต่อระหว่างตัวโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัว controller นะครับ ที่ใช้ในการนับ นะครับ ในส่วนนี้ก็คือใช้งานอยู่นะครับ ก็คือ เป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ติดต่อกับตัว controller ส่วนในส่วนนี้ อยู่ในหัวข้อ Alarm เนี่ยครับ ก็คือทำเอาไว้เพื่อ support ในอนาคตนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ ทางลูกค้าก็ไม่ต้องไปสนใจ นะครับ ก็คือทำเผื่อไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่าชื่อของตัวเครื่องทั้ง 4 เครื่องนะครับ ซึ่งสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้ครับ เพื่อความเข้าใจง่าย ผมก็ตั้งชื่อเป็น default ไว้ device 1 เครื่องที่ 1 นะครับ ไปถึง device 4 เครื่องที่ 4 นะครับ ถ้าหากต้องการปรับเปลี่ยนก็แก้ไขได้เลยนะครับ สมมุติว่าเครื่องที่ 1 ผมแก้เป็น 1 1 1 3 ตัว แล้วผมกดอัปเดตปุ๊บนะครับ สังเกตว่าที่หน้าจอหลักนะครับทีนี้เครื่องที่ 1 ดูตรงเมาส์นะครับ ก็จะกลายเป็นเครื่องที่ 1 1 1 นะครับ เครื่องที่ 3 ยังเหมือนเดิม นะครับอาจจะผมแก้กลับนะครับเป็น 1 1 กดอัปเดตอีกทีครับ เห็นไหมครับว่าตัวเครื่องก็จะเปลี่ยน 1 เหมือนเดิม เวลาบันทึกลงในฐานข้อมูลก็จะอ้างอิงตามชื่อตรงนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ โค้ด นะครับ ต่อไปนะครับ เราลองมาดูย้อนหลังดูนะครับ ทีนี้ ตัว โปรแกรมเปิดสาธิตเนี่ยเราไม่ได้ต่อกับเครื่องไว้นะครับ แต่จะฐานข้อมูลที่ผม ทำ จำลองขึ้นมาเล่นๆนะครับ รู้สึกจะอยู่ช่วงวันที่ 7นะผมเรียกดูข้อมูลนะครับ เรียกดูข้อมูลได้เป็นวัน นะครับ ช่วงวันที่ 7 นะครับ อยากดูเครื่องไหนเลือกเลยนะครับสมมติผมดูเครื่องที่ 1 กด report นะครับ สังเกตว่า ก็จะมีลำดับการบันทึก ลำดับการบันทึกนี่ ตัวเลขจะรันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ชั่วโมงหนึ่งก็จะมี 4 ค่า ก็คือจะมีของเครื่องที่ 1 ถึง 4 นะครับ มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีชื่อเครื่อง มีจำนวนกระสอบ มีน้ำหนักกระสอบ วันเดือนปี เวลา สังเกต เวลานะครับ มันจะเป็นทุกๆ 10 นาที นะครับ ระบบบันทึกเป็นออโต้ ข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมเอาไว้โน้ตเฉยๆนะครับ โน้ต จำนวนโน้ต ชั่วโมงของเวลาเฉยๆ ก็คือ ในส่วนนี้ ทางลูกค้าไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าคือมันจำเป็นต้องโน้ตเอาไว้ เพราะว่าเพื่อที่จะมาแยกกันทุกๆชั่วโมง เวลาที่จะค้นหา นะครับ แบ่งเป็นวันวันละ 24 ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ process การเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ทางลูกค้าจะไม่ต้องสนใจข้อมูลในส่วนนี้ นะครับ สังเกตว่าวันนี้นะครับ ก็คือได้รับข้อมูลกลับมาเป็นจำนวนศูนย์กระสอบหมดเลย เพราะว่าตัวเครื่องเปิดทิ้งเอาไว้แล้วก็ ไม่ได้นับเลย นับไม่ได้เลยนะครับ ก็จะส่งค่าศูนย์มานะครับ โดยหน้าต่างนี้ก็จะมีการรวมค่าคร่าวๆให้นะครับ เดี๋ยวลองดูวันอื่นดูนะว่ามีค่าไหม ดูวันที่ 6วันที่ 6 มีอยู่หน่อยหนึ่ง วันที่ 5วันที่ 5 ก็พอมีอยู่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นจำนวนของกระสอบที่ 25 กิโลจำนวนกระสอบ ของกระสอบที่ 50 กิโลนะครับที่นับได้ น้ำหนักตรงนี้ก็จะเป็นอันบนนะครับ เป็นน้ำหนักที่ เป็นน้ำหนักรวมหน่วยเป็นตันนะครับ ที่ 25 กิโลนะครับ นับได้กี่กระสอบก็จะเอาไปคูณกับ 25 นะครับ ตรงนี้ก็ที่กระสอบละ 50 กิโลนับได้กี่กระสอบก็เอาไปคูณ 50 ก็จะได้ออกมานะครับ ตรงนี้หน่วยเป็นตัน นะครับ ส่วนในส่วนสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรวมเลยว่าน้ำหนักรวมทั้ง 25 แล้วก็ 50 กิโลต่อกระสอบเนี่ยนับรวมหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นจำนวนรวมนะครับ ทั้ง 25 และ 50 นะครับ ข้อมูลตรงนี้หากต้องการนำไปใช้งานนะครับ ให้กดปุ่ม Export นะครับ ก็จะ Export ไปที่ Excel นี้กดไปแล้วเนี่ยกดแค่ทีเดียว แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการดึงข้อมูลจากในตารางนะครับ ไปไว้ใน Excel ให้เรา นะครับ เพื่อที่จะใช้งาน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ยิ่งข้อมูลเยอะนะครับ ยิ่งช้า นะครับ ก็ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เราดึงข้อมูลหรือทำอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ย โปรแกรม ก็จะยัง ทำงานอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่ว่าต้องดึงจำนวนจากเครื่องเนี่ยมาเพื่อบันทึกในฐานข้อมูล เพราะนั้นถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงการใช้งานในช่วงของเวลาที่นาทีลงท้ายด้วย 1 2 3 4 นะครับ ก็คืออาจจะใช้ตั้งแต่ นาทีที่ 6 นาทีที่ 5 นะครับ นาทีที่ 5 ไปจนถึง นาทีที่ลงท้ายด้วย 00 นะครับ ก็จะดีเพราะว่า โปรแกรม จริงๆมันก็จะทำงานได้แหละ แต่ว่าเพื่อลดความผิดพลาด อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ Export มาได้นะครับ ทั้งหมด นะครับ ก็ หากต้องการนำมาใช้อะไรก็เอาไปใช้งานได้เลย ตรงข้อมูลเพิ่มเติมนี่จะไม่มีข้อมูลที่ลงท้ายที่เป็น 1 2 3 4 อะไรพวกนี้ ที่เดี๋ยว จำตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ย่อไปก่อน นะครับเนี่ยครับข้อมูลตรงนี้เพราะเพิ่มเติมตรงนี้เวลา Export มาแล้วจะมองไม่เห็นแต่ในตารางเนี้ยจะเห็นนะครับ ตรงข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ จะไม่เห็น ก็อันนี้ไม่ต้องการเอาไปใช้อะไรครับ ผมก็ปิดแล้วก็ไม่เซฟ นะครับ ในส่วนของข้อมูล ที่จะบันทึกแบบ manual นะครับ แบบ manual นี่ จอนี้จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย คอมพิวเตอร์อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ หรือตัว ระบบตัวไมโครคอนโทรลเลอร์อาจจะมีปัญหา หรือต้องการที่จะนับคู่ขนานกันไปเปรียบเทียบกันระหว่างเครื่องอัตโนมัติหรือกับ คนนับนะครับ ว่าตรงกันไหม ก็มาเลือกตรงนี้เลยครับ สมมติว่าหัวที่1เนี่ยผมนับที่กระสอบละ50กิโลของวันนี้เลย ผมนับตั้งแต่ช่วง เท่าไหร่ล่ะ 8:27 จนถึง กี่โมงดีล่ะเที่ยง 27ละกัน ผมบันทึกไปเลย 1,000 กระสอบ กดเซฟนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเอง เครื่องที่2 50กิโลวันนี้เหมือนกัน 8 โมงถึงเที่ยง ผมบันทึกไปเลย 2,000 กระสอบ นะครับ เซฟปุ๊บเดี๋ยวมันจะหายไปเอง ผมบันทึกแค่2เครื่องนี้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวคือนอกเครื่องที่3ที่4ก็จะคือใช้งานได้เหมือนกัน ปุ่มปิดตรงนี้ปิดแล้วก็คือกดไปแล้วก็คือจะปิดเลยนะครับ ซึ่ง เหมือนกับ ปุ่มนี้เลย นะครับ เมื่อกี้เรากรอกไปแล้ว2ค่า แต่อาจจะมีค่าเดิมเมื่อคืนนี้ผมก็ลองกรอกเล่นๆดูนะครับ เพื่อทดสอบโปรแกรมเดี๋ยวลองไปดู Manual History กันผมดูข้อมูลของวันนี้เลย นะครับ เครื่องที่1มี2ค่านะครับ ผม กรอกไปช่วง8โมงถึงเที่ยง แล้วเมื่อกี้กรอกไปตั้งแต่8โมง27ถึงเที่ยง27นะครับจำนวนที่นับได้นะครับ25ไม่มี มี50นะครับ นับได้ 2,000 น้ำหนักก็100ตัน จำนวนก็ทั้งหมด100น้ำหนักรวมทั้งหมด 2,000 นะครับ ก็ เอ้ย บนนี้เป็นน้ำหนักนะครับ ข้างล่างเป็นจำนวนนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะบอกผิดเครื่องที่2กด report มาดูนะครับ เมื่อกี้ผมกรอกไป 2,000 นะครับ ที่25กิโลนะครับ จำนวน 2,000 นับได้ น้ำหนักก็คือ 50 ตัน นะครับก็นี้คือผลรวมของ 25 และ 50 พอดี 50 มันไม่มี นะครับ เดี๋ยวลองกรอกดูก็ได้ครับ ที่ 50 นะครับ เครื่องที่2กรอกไปเลย 1,000 นะครับ 1,000 กด save นะครับ ลองดูใหม่อีกทีนะครับ เครื่องที่2มาละ 2,000 นะครับ น้ำหนักรวมนะครับ เนี่ยนะครับก็ได้เท่านี้ น้ำหนักรวม เพราะนั้น ก็โปรแกรมก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ หากกรอกข้อมูลไม่ครบนะครับ สมมุติกรอก manual เนี่ยกรอกข้อมูลไม่ครบยังไม่ทันได้กรอกเลยจะ save กันละ กด save ไปปุ๊บก็จะมีข้อความเตือนว่าใส่ข้อมูลไม่ครบกรุณาตรวจสอบนะครับ แต่มันจะขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าที่ผมสั่งให้มันขึ้นมาแป๊บเดียวเนี่ย เพราะว่า คือโปรแกรมเนี่ยมันทำงานตลอดเวลา เพราะนั้นถ้าเกิดมีหน้าต่างอะไรขึ้นมาโชว์นานเกินไปเนี่ย มันจะไม่ดึงค่าจาก controller มานะครับ คืออันนี้มันเป็นในส่วนของ โปรแกรมมันทำงานในรูปแบบนี้ นะครับ งั้นก็ขอจบการ สาธิตการใช้งานนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ปิดโปรแกรมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ